เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับให้กระแสไฟฟ้าตามสมการ I เท่ากับ 20 ไซน์โอเมก้า t เมื่อ I มีหน่วยเป็นแอมแปร์และ t มีหน่วยเป็นวินาที จงหาค่า I เมื่อ t เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็เมื่อ t เท่ากับพายส่วน2พาย2ส่วนโอเมก้าพายส่วน2โอเมก้า นะหรือเมื่อ t เท่ากับพายส่วนโอเมก้า t เท่ากับ3พายส่วน2โอเมก้าและ2 t เท่ากับ2พายส่วน โอเมก้าและเขียนกราฟระหว่าง i กับ t นะครับก็คือให้หา i ที่เวลา t ต่างๆนะครับ เราก็มาดูทีละอันครับนะ ที่ t เท่ากับ 0 ก่อนนะครับ เราก็จะได้ว่า i ของเรานะi เล็กนะครับ i ของเราก็จะเท่ากับอะไรครับ ก็จะเท่ากับ 20 ไซน์ นะโอเมก้า t ก็แทนด้วย 0 อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้ เท่ากับ 20 ไซน์โอเมก้าคูณ 0 ได้ 0 กลายเป็นไซน์ 0 ไซน์ 0 ก็ได้เป็น 0 นะ สุดท้ายก็ได้เป็น 0 นั่นเอง นะครับ งั้นที่ t เป็น 0 i ก็เป็น 0 นะครับ ต่อมาลองมาดูที่ t เท่ากับพายส่วน2โอเมก้า เราก็จะได้ i เป็นนะครับ ก็เอา 20 นะครับนะ ไซน์ โอเมก้าคูณด้วย t นะ t ก็แทนด้วยพายส่วน2โอเมก้า โอเมก้าโอเมก้าตัดก็จะได้20ไซน์ เป็นพายส่วน2พายส่วน2ได้เท่าไหร่ครับพายส่วน2ไซน์พายส่วน2ก็ได้1นะครับไซน์พายส่วน2ได้1ถูกไหม ไปเรื่องตรีโกณนิดนึง นะก็จะได้20คูณ1นะก็จะได้เป็น20นั่นเอง นะครับ ต่อไปลองดูที่ t เท่ากับพายส่วนโอเมก้าบ้างนะครับ ต่อไปเมื่อ t เท่ากับ พายส่วนโอเมก้านะก็จะได้ว่า i ของเราก็จะได้เท่ากับ20ไซน์ แล้วก็โอเมก้า t ก็แทนด้วยพาย ส่วนโอเมก้า นะโอเมก้าโอเมก้าตัดก็จะได้ i เท่ากับ20ไซน์ นะพาย นี้ไซน์พายเป็นเท่าไหร่ครับไซน์พายเป็น0นะไปตรีโกณนิดนึงสุดท้ายเราก็จะได้ i เป็น0นั่นเองนะอันนี้คือที่ t เป็นพาย ส่วนโอเมก้า ถัดมาลองมาหาที่ t เท่ากับ อะไร3พายส่วน2โอเมก้านะครับ เราก็จะได้ว่า i เท่ากับ 20 ไซน์ นะแล้วก็โอเมก้าคูณกับ t ก็คือ3พายส่วน2โอเมก้านะโอเมก้าโอเมก้าตัดก็จะได้เป็น 20 ไซน์ นะครับ3พายส่วน2 3พายส่วน2ได้เท่าไหร่ครับได้ อันนี้ตัดนะเหลือ3พายส่วน2ไซน์3พายส่วน2เนี่ยได้ลบ1ถูกไหมก็จะได้เป็น20คูณลบ1ก็ได้เป็นลบ20อันนี้ ที่ t เป็น3พายส่วน2ต่อไปลองมาดูที่ t เท่ากับเท่าไหร่ครับ t เท่ากับ2พายส่วนโอเมก้าบ้างนะครับ2พายส่วนโอเมก้าเราก็จะได้ i เท่ากับ20นะ20อะไรล่ะ ไซน์ แล้วก็โอเมก้าคูณด้วย2พายส่วนโอเมก้าโอเมก้าโอเมก้าตัดก็จะได้20ไซน์ นะ2พายไซน์2พายได้เป็น0ถูกไหมก็จะได้20คูณ0สุดท้ายก็ได้เป็น0นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยเราได้อย่างนี้ครับ สรุปนะ อันนี้ t นะอันนี้ i เราพบว่า นะที่ t เป็น0เนี่ย i จะเป็น0เช่นกันแล้วก็ที่ t เป็น พายส่วน2โอเมก้าเนี่ยเราจะพบว่า i เนี่ยจะเป็น20นะครับแล้วเราพบอีกว่าที่ t เท่ากับพายส่วนโอเมก้า i เนี่ยจะเป็น0อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตามเอามาสรุปนิดนึงที่ t เท่ากับ3พายส่วน2โอเมก้า i เท่ากับเท่าไหร่ครับ i เท่ากับลบ20แล้วก็ที่ t เท่ากับ2พายส่วนโอเมก้า i ก็จะเป็น0นะสรุปได้ตามนี้ครับ อันนี้ t อันนี้ i นะครับทีนี้ก็ลองเอามาเขียนกราฟดูได้อย่างนี้ นะครับ สมมติอันนี้ i อันนี้ t นะครับ เขียนกราฟได้อย่างนี้ครับ ที่อันนี้ที่0นะครับแล้วก็ที่ t เป็น พายส่วน2โอเมก้า นะครับ นะ อันนี้ก็เป็น พายส่วน 2 อันนี้ก็เป็นพายนะก็เป็นพายส่วน โอเมก้านะอันนี้ก็เป็น1พายส่วน 2 2พายส่วน 2 3พายส่วน2นะครับพายส่วนโอเมก้านะ ส่วน2โอเมก้าแล้วก็สุดท้ายที่ นะ2พายส่วนโอเมก้าอย่างนี้นะครับอันนี้ค่าสูงสุดเนี่ยมันเป็น ค่าสูงสุดที่เราได้เนี่ยเป็น20นะแล้วกับลบ20ก็ลองให้อันนี้เป็น20ให้อันนี้เป็นลบ20ปรากฏว่าที่ t เป็น0นะค่า i ก็เป็น0ครับที่ t เป็นพายส่วน2โอเมก้า i จะเป็น20อย่างนี้ครับ ที่ t เท่ากับพายส่วนโอเมก้า i กลับมาเป็น0อีกครั้งหนึ่ง ที่ t เป็น3พายส่วน2โอเมก้า i จะกลับมาเป็นลบ20นะครับแล้วก็ที่ t เท่ากับ2พายส่วนโอเมก้า i ก็กลับเป็น0อีกครั้งหนึ่งก็จะได้กราฟเป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นลูกคลื่น นะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเราก็ สรุปเป็นคำตอบแบบนี้แล้วกันนะครับ ตอบอันนี้ตอบคือ i ที่ t ต่างๆได้ตามตารางนะครับแล้วก็เขียนกราฟได้ตามนี้ โอเคนะก็ตอบตามนี้ครับ